ค่ะก็ยืนยันนะคะวันนี้ทีมฝ่ายค้านก็จะมีความเข้มแข็งขึ้นหลังจากที่เราได้ต้อนรับพรรคภูมิใจไทยเข้ามาร่วมงานนะคะซึ่งก็ เราก็จะยืนยันว่าเราทำหน้าที่ในการที่จะ ตรวจสอบถ่วงดุลโดยเฉพาะในขณะนี้เนี่ยจะเห็นว่าประเทศชาติเนี่ยมันอยู่ในห้วงของวิกฤตศรัทธาที่เกิดจากการกระทำของตัวนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเองประชาชนยังตกอยู่กับความทุกข์ยากจากปัญหาเศรษฐกิจปากท้องการทุจริตยังเต็มไปหมดแล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไขการเมืองที่สุจริตนั้นหรือมีคุณธรรมนั้นแทบจะหาไม่ได้นะคะดังนั้นการกระทำหรือการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีความเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ไม่ใช่เข้มแข็งเฉพาะมือที่เพิ่มขึ้นแต่ก็จะเข้มแข็งเพื่อคลี่คลายวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับประเทศทั้งวิกฤตศรัทธาทางการเมืองทั้งวิกฤตเศรษฐกิจปากท้องแม้ว่าเราไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะไปแก้ไขแต่เราคงจะเป็นปากเสียงให้กับประชาชนในการที่จะไปดำเนินการทั้ง3ส่วนส่วนวิกฤตศรัทธาด้านการเมืองส่วนวิกฤตเศรษฐกิจปากท้องและส่วนของความมั่นคงซึ่งมันไม่ใช่เป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศแต่มันกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างครอบครัวซึ่งก็จะแก้ไขได้ยากแต่ฝ่ายค้านก็คงจะมีส่วนในการที่จะสนับสนุนแล้วก็หาหนทางที่จะแก้ไขโดยที่ไม่ได้เอาเรื่องการเมืองหรือความได้เปรียบทางการเมืองมาเป็นหลักแต่เราคิดว่าวันนี้เนี่ยมันประชาชนหมดหวังเราต้องทำหน้าที่ให้กับ ประชาชนมีความหวังขึ้นมาว่ามีพรรคการเมืองต่างๆอีกหลายพรรคที่อยู่ทางฝ่ายค้านเนี่ยจะทำหน้าที่เพื่อที่จะทำให้การเมืองที่มันเละเทะเนี่ยมันกลับมามีศรัทธาแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ค่ะขอบคุณค่ะ